ปีใหม่นี้มีป้ายโฆษณาอัจฉริยะเพิ่มยอดขายลดต้นทุนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอป้ายโฆษณาอัจฉริยะของ Easy Print ค่ะ มีทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกัน รุ่นแรกนะคะก็จะเป็นรุ่น อี แอล ดี สิบ ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะต้องเสียบสายตลอดเวลาค่ะ จะเป็นรุ่นแรกแล้วก็รุ่นเริ่มต้นเลย รุ่นที่สองนะคะจะเป็นรุ่น อี แอล ดี สิบ Plus ค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะมีแบตสำรองในตัวค่ะ ใช้งานได้ถึง แปดถึงสิบ ชั่วโมงค่ะ แล้วก็รุ่นสุดท้ายนะคะจะเป็นรุ่น อี แอล ดี สิบ Pro ค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะมีแบตสำรองแล้วก็ใช้งานได้ถึง แปดถึงสิบ ชั่วโมงเช่นกันค่ะ แล้วก็จะมีอัปเกรดมาก็คือจะมีลำโพงในตัวค่ะ สามารถใส่วิดีโอที่มีเสียงได้ค่ะ แล้วเราก็จะเปิดเครื่องตรงนี้นะคะ เปิดแล้วก็จะมีแบตเตอรี่ตรงนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ทุกรุ่นของเรานะคะก็จะเป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่ะ ความละเอียด แปดร้อยคูณหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ พิกเซลค่ะ หน่วยความจำนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เอ็ม บี ค่ะ สามารถอัพคลิปได้ถึง สามสิบ คลิปค่ะ ใครอยากลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มยอดขายสามารถทักหาเราได้เลยค่ะ เรามีทีม support คอยช่วยเหลือทุกวัน เก้าโมงถึงสี่ทุ่มทุกวันค่ะ